รอยแรกฝนตกถึงว่าเมื่อคืนนอนรอยแรกครับรอยแรก อันนี้นะ
สำหรับหลายๆคนยากเหลือเกิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะสู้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 
ลุยลุย
โอเคขอบคุณครับ
ตอนนี้ ไก่
โอเคโอเค
คนกำลังเยอะเลย
ขอบคุณมาก ทีนี้เจอยังครับ เอามาสั่งกันเอง เท่เลย
5 ปีเจอกันทุก
<laughs> โอ้เจอโค้งอย่างเงี้ย 4-5 โค้งแล้วเนี่ย โชคดี
พี่ชายที่แสนดีเดี๋ยวขอถ่ายวีดีโอไว้หน่อย
อ๋อ